สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องแห่งการเรียนรู้แบ่งปันสร้างสรรค์สร้างสื่อ กับครูอุดรสอนOnline ครั้งหนึ่งนะครับ ครับคุณครูครับ หลังจากที่ เรานะครับได้สร้าง ใบงานนะครับใบงาน ใช้ Liveworksheet ในการสร้างนะครับ วันนี้ผมก็ ขออนุญาต มาแนะนำ การสร้างใบงาน Liveworksheet แบบ โยงเส้นจับคู่นะครับ โดยที่ผมได้สร้างใบงานไว้แล้วนะครับ สร้างใบงานโดยใช้ PowerPoint สร้างใบงานแล้วก็เซฟเป็น พี ดี เอฟ นะครับ แล้วเราก็ เข้าไป เริ่มทำใบงาน Liveworksheet แบบโยง ภาพจับคู่เลยนะครับ โยงเส้นจับคู่ครับ อันดับแรกครับเราเข้ามาที่ Google นะครับ Google Chrome เปิด Google Chrome ขึ้นมา แล้วก็เข้าไปที่ Liveworksheet นะครับ ที่เรา ได้สมัครไว้แล้วครับ นี่นะครับ Liveworksheet พอเข้ามาก็มาที่ หน้านี้นะครับ นะครับ Liveworksheet ที่มี username นะครับของเราเรียบร้อย ครับ เราก็เหมือนเดิมครับมาที่นี่นะครับ Make Interactive Worksheet ครับ คลิกแล้วก็เลื่อนลงมาที่ Get Start นะครับ Get Start เสร็จแล้วครับ มาเลือกไฟล์ ไฟล์ที่เราได้เตรียมไว้นะครับ ก็เลือกไฟล์ แล้วก็ไปเอาไฟล์ที่เราได้เตรียมไว้ ครับ เป็นไฟล์ โยงเส้นจับคู่นะครับ นี่นะครับ ผมทำไว้ทั้งเป็นรูปแบบ พี เอ็น จี นะ พี เอ็น จี นะครับ แล้วก็เป็นแบบ พี ดี เอฟ นะครับ วันนี้จะ เอาสาธิตเอาเป็น พี เอ็น จี นะครับ ตรงนี้ครับ คลิกครับ แล้วก็ Open เข้ามาครับ ใบงานโยงเส้นจับคู่ภาพนะครับ แล้วก็ อัปโหลดครับ อัปโหลดเข้ามาเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ สร้างเองเลยนะครับ นี่มีชื่อกำกับด้วยนะครับ ครูอุดรยอดมงคลนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ เมาส์เราเป็นเครื่องหมายกากบาทครับ เราก็ ลากครับ ตรงนี้นะครับ เมาส์ตรงนี้เพื่อให้ นักเรียนได้ลงชื่อนะครับ เป็นกล่องนะครับ ให้นักเรียนลงชื่อ ชั้น ครับลาก แล้วก็ เลขที่ ครับ จากนั้น เราก็มาลาก กล่องนะครับ คลุม นี่นะครับ ลากให้คลุม คลุมทั้งคำ แล้วก็จุดนะครับ ก็คือเราจะทำโยงเส้นนะครับ เช่น คำนี้อ่านว่าอะไร มันตรงกับภาพอะไร ตรงกับภาพหนูนี่ครับ ครับ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วครับ เราก็ คลิกเข้าไปข้างในครับ คลิกเข้าไปข้างในนี้นะครับ เดี๋ยวขยายให้ดูนะครับ คลิกเข้ามาข้างในนะครับ มันจะมี cursor กระพริบอยู่ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็พิมพ์ คำว่า join นะครับ J O I N นะครับ เครื่องหมายโคลอน ครับ join แล้วก็ตัวเลขหนึ่งครับ หมายถึง คำว่าหนูเนี่ยนะครับ เป็น join หนึ่ง จากนั้นครับเราก็ ให้ลูกศรสี่ทิศครับ คลิก Control V Control อ่าขอไป Control C Control V ครับ เพื่อคัดลอกครับ แล้วเราก็ลากลงไปครับ ไปหา รูปหนูนะครับ ไปหารูปหนูอ่า ถ้ามันไม่คลุมเราก็ ลากออกนะครับ ให้ลูกศร ครอบคลุมตัวหนูครับ โอเค จอยนะครับ ต่อไป เราก็ copy ตัวนี้ก็ได้นะครับ ครับลูกศรสี่ทิศคลิก Ctrl C Ctrl V แล้วเราก็ลากมาคลุมคำว่างูพร้อมกับจุดครับ คลิก เปลี่ยนเป็นเลขสองครับ เป็นจอยสองครับ คลิกลูกศรสี่ทิศ Ctrl C Ctrl V ครับ แล้วเราก็ ลากไปหางู งูครับ มันก็ ไปครอบ เต็มก็ทำให้มันเต็มซะนะครับ เป็นจอยสองครับ ต่อไป เอาใกล้ๆกันนี่แหละ Ctrl C Ctrl V สิงโต ลากออก เปลี่ยนเป็นจอยสาม ลูกศรสี่ทิศ Ctrl C Ctrl V สิงโตครับ มองเห็นแล้ว ก็มาหาสิงโต ลาก ให้คลุมสิงโตนะครับ เป็นจอยสาม ต่อไป ตัวตัวนี้ไม่คลุมเท่าไหร่อ่ะ ต่อไป Ctrl C Ctrl V เอามาที่ช้าง ช้างครับ ก็เปลี่ยนจากเลขสามเป็นเลขสี่ แล้วก็ ลูกศร สี่ทิศ Ctrl C Ctrl V ลากมาหาช้าง ไม่คลุมช้างเราก็ลากให้คลุม ต่อไปก็ เพื่อไม่ให้สับสนนะครับ กลับมาที่เดิม Ctrl C Ctrl V ลากมาหานกครับ นก เปลี่ยนจาก จอยสี่เป็นจอยห้า แล้วก็ Ctrl C Ctrl V นกครับ ลากไปหานก โอเคครับ ต่อไป นกครอบคลุมนะครับ ครอบคลุมพอดี ต่อไป Ctrl C Ctrl V เลื่อนมาที่เสือ เปลี่ยนจากห้าเป็นหก แล้วเราก็ Ctrl C Ctrl V เลื่อน ไปหาเสือครับ ก็จะอยู่ข้างบน เลื่อนขึ้นไป เอามา คลุมเสือไว้ครับ โอเค ลอง ซูม มา ดูนะครับหนึ่ง หนู จอยหนึ่งก็หนู จอยสองงูจอยสองงู เช็คนะครับ จอยสามสิงโต สามสิงโตจอยสี่ช้าง จอยสี่ช้างจอยห้านกจอยห้านก จอยหกเสือ จอยหกเสือ เมื่อได้แล้วครับ มั่นใจแล้วตรวจสอบถูกต้องแล้ว เราก็มาพรีวิวดูครับพรีวิว นี่นะครับ เราก็ลองพิมพ์ชื่อลงไปดูนะครับ สมมุติว่านักเรียน ครับ พิมพ์ชื่อ อ่าจะเห็นว่าตัวเล็กมากเลยนะครับนี่นะครับ ตัวเล็กครับ เราก็ ให้ cursor กระพริบนะครับ กับ cursor เป็นตัว i ครับ คลิกขวานี่ครับมาดูตรงนี้นะครับ ไซส์ครับเปลี่ยนไซส์ เปลี่ยนไซส์ไปสัก ยี่สิบสองเป็นไงยี่สิบสองนะครับ หรือเอายี่สิบสี่ ยี่สิบสี่แล้วกันครับ ตัวหนังสือจะเปลี่ยนสีไหมนะครับถ้าเปลี่ยนสีตัวหนังสือก็ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นสีดำ background background ของกล่องนี้ครับ สี ฟ้า ครับ เส้นขอบครับเส้นขอบ จะสีอะไรนะครับเส้นขอบสีน้ำเงินสมมตินะครับ แล้วแต่จะตั้งนะครับ background opacity นี่ เอาเป็น ศูนย์จุดห้า ก็ได้ไม่เปลี่ยนก็ได้นะครับ border width นะครับ border width ขนาดเส้นนะครับ สักสี่เป็นไง โอ้ใหญ่ไปหรือเปล่าลดลงสอง อ่า round corner นะครับมุมมุมครับมุมของ ขอบครับ เอาให้โค้งๆก็ได้ครับ โค้งเท่าไหร่ก็ได้ครับนี่สิบนะครับ คุณเอาสิบนี่แหละนะครับ ส่วน text นะครับ ข้อความจะไว้ตรงกลางหรือชิดซ้ายชิดขวาก็เป็นตรงนี้นะครับ นะครับ ซ้ายขวา ผมเอาไว้ตรงกลางที่ center นี่แหละนะครับ เสร็จแล้วตรงนี้ครับ Save Change นะครับ save การเปลี่ยนแปลง ถ้าชั้นเราก็ต้องการให้ตัวหนังสือขยาดขนาดเท่านี้นะครับ พื้นสีฟ้าแบบนี้นะครับ อยู่ตรงกลางแบบนี้ เรารวมทั้งเลขที่ด้วยนะครับ ถ้าเราอยากให้อยู่ตรงกลางเหมือนกับชื่อนะครับ เราก็คลิกที่นี่ครับ apply นะครับ แล้วก็ save ครับ เห็นไหมครับ background ก็จะเป็นสีฟ้า ลองพิมพ์ชั้นสิครับ มหนึ่งทับสาม เลขที่หนึ่งสมมุตินะครับ นี่นะครับ เมื่อเราทำเสร็จแล้วก็ finish นะครับ ลองคลิกดูครับ finish ครับ เออขออภัยขออภัยยังไม่ได้ยังไม่ได้ลากเลย เมื่อกรอกอ้าวนี่ศูนย์คะแนนเลยนะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย เราส่งก็จะได้ศูนย์นะครับศูนย์ส่วนสิบนะครับ ถ้าทำครับลากครับ เวลาจะลากก็จะมีรูปดินสอให้นะครับ รูปดินสอ ลากไปสินะโอเคเดี๋ยวใหม่ใหม่นะครับ ชื่อพิมพ์ครับอ๋อที่หนึ่งต่อมาก็ลากครับ เลือกคำตอบนะครับ หนู อันนี้อ่านว่าหนูนักเรียนอ่านหนูนะครับ หนู นักเรียนก็ต้องลากไปหาหนูครับ ไหนล่ะหนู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 นี่ลากมาที่จุดนี้นะครับ หนู ต่อไปงูอ่างูอยู่นี่ อันนี้อ่านว่างู นักเรียนอ่านนะครับ งู ลากมานี่ครับ สิงโต อ่านว่าสิงโต ช้าง เออ ช้างตรงนี้ นก ตรงนี้ เสือ ลากขึ้นไป เสือครับ ตึ๊ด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 ขึ้นมาเสือครับ โอเคครับ นี่ได้คำตอบแล้วนะครับ มั่นใจคำตอบ แล้วก็คลิกที่ finish ครับ คลิกครับ นี่ให้ถูกนะมันจะมีกรอบสีเขียวขึ้นนะครับ เมื่อสักครู่ยังไม่ได้คลิกเป็นสีแดงเลย เป็นสีแดงทั้งหมดเลยครับ ยังไม่ได้ลากครับ นี่ครับ ตอบ ก็จะมีคะแนนให้เลยนะครับ สิบส่วนสิบ ได้คะแนนเต็มครับ โอเค เมื่อเราพรีวิวนะครับ เรียบร้อยแล้ว ก็มาตรงนี้นะครับ อย่าลืมครับต้องเซฟนะครับ เซฟ เมื่อเซฟเสร็จแล้วครับ มาตรงนี้เลยครับ สีฟ้าเนี่ยครับ no I want to keep it private นะครับ คลิกครับ ก็จะขึ้นนะครับ ให้เรา please enter a title for your worksheet เราจะตั้งชื่อว่าอย่างไรนะครับ เราก็ตั้งชื่อใบงาน โยงเส้นจับคู่คำกับภาพตัดสมมตินะครับ ตั้งชื่อแล้วแต่เราจะตั้งนะครับ เสร็จแล้วก็เซฟครับ เมื่อเซฟเสร็จแล้วครับ นี่ครับ ก็จะมีลิงก์ตรงนี้ขึ้นมาให้เรานะครับ ลิงก์ตรงนี้ขึ้นมาเราก็คัดลอกลิงก์ครับคลิกขวาคัดลอก คัดลอกเสร็จแล้วนะครับ เราก็ส่งให้กับนักเรียน จะส่งลิงก์นี้นะครับ ให้นักเรียนในหลายกลุ่มนะครับ แล้วให้นักเรียนเข้าไปทำนะครับ เวลานักเรียนเข้าไปทำก็นักเรียนก็เปิด Google ขึ้นมา แล้วก็นำลิงก์มาวาง ลิงก์มาวางลง นักเรียนก็เข้าไปทำครับเข้ามาทำก็จะเจอไปงานนี้นะครับ นักเรียนก็จะพิมพ์ชื่อ เด็กชายสมหมายดีงามสมมติครับชั้นมหนึ่งทับสองเลขที่ห้าชายสมหมายก็จะมาโยงภาพนะครับ โยงเส้นนะครับ เส้น หนึ่ง สมหมายก็จะโยงเส้นอ้าวหนู อ่านมาหนูนะ หนู งู สิงโต ช้าง นก เสือ ครบแล้วสมหมายตรวจสอบมั่นใจ ก็ ตรงครับขออภัยก็ finish ครับ finish เสร็จแล้วนี่ครับ หน้าต่างนี้ก็จะเด้งออกมานะครับ เพื่อให้สมหมายส่งงานนะครับ สมหมายส่งแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็มาที่นี่นะครับ ที่เป็นอีเมล my answer เนี่ยนะครับ to my teacher ส่งไปทางอีเมลของครูนะครับ คลิกครับ ขยายขึ้นมาซูมขึ้นมาอีกนิดนึงครับ สมหมายก็จะพิมพ์ชื่อตัวเองครับ สม หมาย ดีงาม อัน อ้อ หนึ่งทับสอง โรงเรียน โรงเรียน เรียน ที่ วิทยานะครับ แล้วก็ส่งไปยังอีเมลของครูนะครับ อีเมลของครู แล้วสมหมายก็ เซ็นครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยแล้ว ทางฝั่งของครูครับ ฝั่งของครูก็มานี่เลยก็ได้นะครับ ครูเปิด Live Worksheet ของครูขึ้นมา ที่ username ก็มาที่ notification ตัวนี้นะครับ notification นะครับ คลิกครับ นี่ครับก็จะเห็นสมหมายดีงามนะครับ ส่งเข้ามาแล้วนะครับ สิบส่วนสิบครับ สมหมายได้เต็มนะครับ ครับโอเคครับนี่ก็เป็นวิธีการ สร้างใบงาน ด้วย Liveworksheet นะครับ แบบ โยงเส้นจับคู่นะครับ เพื่อให้คุณครู ได้นำไปประยุกต์ใช้นะครับ เราอาจจะ ในระดับชั้นที่ สูงขึ้นนะครับ เราก็ ในเรื่องของคำเรื่องของ ภาพอะไรนี่เราก็อาจจะเปลี่ยนนะครับให้ เหมาะสมกับ ระดับชั้นของนักเรียนนะครับตามระดับชั้นนะครับ สำหรับ ครูครูดอนสอนไลน์วันนี้นะครับ ก็ ขอนำเสนอ นะครับ การทำใบงาน liveworksheet นะครับ ใบงานแบบโยงเส้นจับคู่ภาพครับ ไปเพียงเท่านี้นะครับ ยังมี อีกหลาย ๆ วิธีการนะครับหลาย ๆ ใบงานนะครับ ที่ผม ก็ได้ เรียนรู้นะครับ ได้เรียนรู้ แล้วก็จะได้นำมาแบ่งปันนะครับ เพื่อเป็นการสร้างสรรค์สร้างสื่อให้กับคุณครู ได้นำไปใช้นะครับ ฝากกดติดตาม ช่องครูดอนสอน Online และฝากกดไลค์กดแชร์ไปให้กับเพื่อนครู ครับได้ นำไปใช้กันนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ